สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่องเพื่อนเฟิร์นแฟมิลี่โจ วันนี้เราจะมารีวิว IQ ยังไม่ได้แกะเลยนะทุกคน IQ IQ อ่ะ นี่ IQ คือจะเป็นตัวบล็อกต่ออย่างนี้ ยี่สิบบล็อกหนึ่งร้อยยี่สิบด่านนะคะ กล่องยืกล่องเยินมากคือทุกคนดูสิ ขาดกระซักกระซ่าเลยหมดเลย อย่างนี้เนาะพี่ไม่รู้ว่าข้างในจะตรงปกหรือเปล่านะคะเรามาลองแกะกันเลยดีกว่า เดี๋ยว ใช้ไม้บรรทัดได้ปะ ได้เดียวได้เงี้ยว นี่ เอ้ย อู้ นี่นะ อืม อันนี้มันมีโลโก้ด้วย เป็น เป็นกระจกของมันเหรอ หรืออะไร อ๋อ มันเป็นกระดาษทุกคน เป็นกระดาษคู่มืออย่างนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหน้า คู่มือกับเฉลย อู้ ตอนมา มันเป็นอย่างนี้เลย นี่ ตอนมาเป็นอย่างนี้ พี่น้องไม่ล้มด้วย อุ้ย <laughs> เราลองมาต่อเข้ากับก่อน เรามาต่อเข้ากับก่อน เดี๋ยวเราต้องรีวิวกัน
เออ โอเค ฮะ เปิดไฟฮะ โอเค
โอเค ทุกคนเสีย ขอปิดฝานะกลัวหล่น นี่ มีเจ็ดสีนะ เอ๊ะ ใช่ค่ะ เจ็ดชิ้นเจ็ดสี ม่วงครามเงินเขียวเหลืองแสดแดง ใช่เหรอ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้ถูกแล้ว น้องตัวน้องนะคะ กล่องน้องจะทำมาจากพลาสติกตรงนี้เป็นกระจก ตัว เบาชิ้นใหญ่ เดี๋ยวลองเทออกมาก่อน แล้วน้องจะหัวไข่อย่างนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น ที่ส่วนของมัน ทำมาจากพลาสติก หมดเลยนะคะ ทั้งกล่องทำมาจากพลาสติกนะ ไม่มีอันไหนเป็นโลหะ หรือว่าเซรามิก หรือว่าอะไรไม่มี ทั้งตัวนี้ ทั้งอันนี้ ทั้งอันนี้ พลาสติกหมดนะคะ <coughs> สำหรับสามขวบขึ้นไปต่ำกว่าสามขวบไม่สามารถเล่นได้นะคะ หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือน หกเดือน ขึ้นไป หรือว่าหนึ่งขวบ สองขวบไม่สามารถเล่นได้ สามขวบขึ้นไป สามขวบ สี่ขวบ ห้าขวบ หกขวบเล่นได้นะคะ เจ็ดขวบไปคือ ขึ้นไปเนี่ยเล่นได้ ฝึกกล้ามเนื้อมือ ฝึกสมอง ฝึกสมาธิ อืม มาเดี๋ยวพี่เพลงลองมาแก้ด้วยตัวเองกันว่าจะนานแค่ไหน เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวพี่เพลงจะไปดูคู่มือ ได้แล้วทุกคน ไหนจะให้มันกลับได้เราก็ลองปิดแล้วก็ เยี่ยม แล้วก็ เปิดมันออกมา <gasps> Oh my god มันเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน อืมหรือถ้าเราจะเอากลับ มันจะเอากลับได้ไหม มันจะไม่สนิทนะ แล้วก็ปิด
ยังคะ
นี่ก็ได้อย่างนี้เลยนะ วิธีการเก็บง่ายมาก เอาคู่มือน้องมา
อืม
คู่มือ คู่มือมันจะบอกประมาณนี้ ตรงท้ายๆก็จะเป็นสี เรื่อยๆจะเป็นขั้นตอนเนาะ แล้วก็จะใส่ลงไปอย่างนี้เลย เออไม่เกิน เออ ไม่เกิน แบบนี้ ก็ปิดอันนี้ อันนี้เอากล่องมา ก็ จิบแล้วก็จิบ กระจิบกระจิบ นี่เรียบร้อยเลยนะครับ
หนังสือกลับด้านนะเนี่ย
อาจจะกลับบ้างไม่กลับบ้าง
ด้านไหนว่า
อืม
อ่ะ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เพลงเพื่อที่จะทำคลิปใหม่ๆต่อไปอย่าลืมรับชมคลิปใหม่ๆนะพอพี่เพลงกำลังจะแล้วอย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะโอเคปะโอเคนะ